สวัสดีครับ มาพบกับแม่มะลิครัวบ้านๆอีกเช่นเคยมากินข้าวกับแม่เด้อครับ เด้อว่ามีหยังแหน่พี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ไปกินข้าวกับแม่กันครับพี่น้อง
ส้มงัวมื้อนั้นเอาไปเวฟมา
มีส้มงัว อือหือส้มงัว ส้มงัวแต่ว่าแม่เอาไปเวฟแล้ว
สุกแล้วพี่น้อง
มันสุกแล้ว นี่ส้มงัวกับแจ่วปลาร้า
อืม
แล้วก็แคบหมู แล้วก็
คั่วไก่ใส่โหระพา
ขัวไก่ใส่โหระพาครับพี่น้องมากินกับแม่ครับส้มหมูแม่
ส้มงัว
โอ้ยส้มงัว
<laughs> เป็นยังไงสม
เว้าผิดเว้าถูก กินข้าวกันครับพี่น้องอืมอืม
ลืม
ลืมยัง
เอาเขา
ใส่ละกินเลย
เลย
อืมมากินข้าวทั้งกันไก่ตอนใหญ่ๆเลยตักเลยอืมเห็นชัดดูปะ
หึ
อืมชัดดูดอกอืมเอาเลย
ตัวมันยังไงเลยพี่น้อง
อืมไก่ไก่ตอนนี้ไงโอ้รสชาติสุดยอดเลยว่ะเฮ้ย
จ้ะ มันหอมหอมสมุนไพรน้ำมันยังแซ่บ
อืม อ๋อ
ได้
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน ไปมือไปมืออื้อหือ
ก็ได้อืมขออนุญาตเอาไป
ไก่บ้านสุดยอดว่ะ
มันหอมนะ
อืม
มันหอมโหระพา
จิ้มแจ่ว แคบหมู บ่แม่นแคบหมู
กากหมู
กากหมู
ส้มงัวเป็น กินกับข้าวเหนียวเนาะ จ้ะ
อืม สุดยอด แจ่วก็สุดยอด
มันเผ็ดมันฮ้อน
สมงัว สมงัวแม่เอาไปเวฟก่อนเด้อครับ กินดิบก็ได้นั่นแหละ แต่ว่า
กินกับข้าวเจ้าอืม
ท้องใส่บ่ดี มันกินกับข้าวเจ้าครับมันก็เลยบ่คือก็เลยเอาไปเวฟมันสุก สุดยอด สมพอดีครับ
อืม
สุดยอด อือหือ อีกใส่น้ำ
อืม อืมแซ่บอยู่เลย อืม
ตอนไก่แม่เฮ็ดสาใจ แล้วน้ำมันราดเขาน้ำ
น้ำมันนอนนอนเนาะ
น้ำมันนัว ครับ
ใส่มือนำก็ถนัด
ใส่มือแล้ว
มันฮ้อนมันแซ่บเนาะ
กากหมู กรุบกรุบ อืม
สุดยอดเนาะ
สุดยอดพี่น้อง บ่ได้เว้าเล่นเด้อ อืม
ฮ้อนเนาะเครื่องเทศฮ้อนอืม
มันต้องออกรส อืมมันต้องออกรสชาติจั่งซี้เลย อืม
เข้ากันก็ไก่ดอย
จ้ะ
อืม
อืมอืม จับหาง
อยากเขาเนาะอืม
อืม เพราะว่า พวกเครื่องแกง มันเข้าไปในเนื้อมันแล้ว
ลองข้ามใหญ่อืม
เขาอบเข้าไปในเนื้อมันแล้วเนาะ
เข้ากันเครื่องแกงกับหอมมัน
โอ้
เพราะละผ้าเขากับพัดนั่นน่ะแบบ บัวเขาใส่กันนะหอม
แจ่วปลาร้าแม่ตำไว้แซ่บคือกัน เข้ากันขนาดโอ้พระเจ้า อืม ครับหมู
เผ็ดเผ็ดเลย
กากหมูมั้งครับหมู
บ่หมดแล้วจะมือนะจาน
ผมมั่วก็แซ่บ อืม ทำเนี่ย อืม
นะ บ่ไว้ลูกโดด
อืม
ลูกโดดอันนี้เผ็ดฮะ
ชื่นใจ
เผ็ดเหรอ
อืมชื่นใจ
เผ็ดพี่น้องเหงื่อแตกเลย
ถ้าเข้ามาเก็บปากอ่ะอันนี้ว่าเป็นราคาผิวเขาเหรอ
อืมยกขึ้นยังไงเพิ่นเป็นหอนใน
อืม เดี๋ยวว่าหายหายแล้วก็เลยกลับมากินเผ็ดได้ครับ
อืม เนื้อมันคลุกเขาแซ่บๆเนาะ
อืมใช่เฮ้ย
อี
อืม
นัวหอม
เพราะว่าเขาใส่ขมิ้นนะเพราะว่ามันอยากกินข้าวอยากกินข้าวไก่ว่า
บ่มีกินข้าวเลย
อืม ซึ่งตัวล่างสะอาดพร้อมนะ เดี๋ยวตอนไก่แม่
แทะได้เลย
เพื่อบ่ให้ตักกินนะเพื่อจับแคะเนาะ มันจึงได้รสชาติ
พี่เป่า
รสชาติของไก่นะ มันบ่อ้วน
แม่น
เพราะเป็นราจิตักใส่ข้ามเขา
มันมันตอนไหนมันบ่ถนัด
อืม อันนี้จับแหนเลย
อืม
โอ้ มันตักเขาหลายคน
เนาะ
อืม
เป็นหยัง
เพราะมันแบบ
กินไปบ่อืมไม่ใช่
สู้สกนะ
<laughs>
ต้องแตกตา
อืมท้องแตกตายก็อาหารเหลือเด้เป็นหน่อยเจ้า
เนาะ แซ่บ ก็ยังมือหนึ่ง ผมกินน้ำพริกเนี่ย
น้ำพริกปลาร้า
อืม
ปลาร้าผัด
ผม แบบว่า จนอิ่มอ่ะแต่ว่าปากก็ยังอยากกินอีกอยู่นะบ่ได้บ่ได้บ่ได้อวยเจ้าของเลย
อืม
เนาะ ปากก็ยังอยากกินอีกแต่ว่าอยากกินแต่ว่าท้องมันบ่รับมานะ
อืม
บ่ได้เฮ้ยเขาสิว่าอวยเจ้าของบ่พอดีกว่า นะ
กินข้าวไปแล้ว ข้าวก็เบิดนะ
อืม
เบิดติ
มันจะว่า ก็สิว่าน้ำพริกเดี๋ยวงามเอ้ย
เออ
อวยน้ำพริกเจ้าของนะเดี๋ยวสิหาว่านะ ก็แล้วแต่ปากคนแหละมันว่า
เนาะถือปากไผปากมันพี่น้องอืม
อืม บางคน สิแซ่บปานใดเขาเจ้าว่า เขาเจ้าบ่ถูกปากเขาเจ้าบ่ถูกไลฟ์สไตล์เขาเอิ้น
อืมอืม
บ่ถูก เขาเจ้าเคยกินมาแต่น้อยๆมา
ชิมปากชิมไปชิมมัน
อืมที่ จ้า
จังคนเคยกินเค็มก็กินเค็มนะ
ใช่ อืม อืมประมาณความ ความเคยกินความว่า
อืม
คนแซ่บมันแตกต่างกันเนาะ
แม่นอยู่
เนาะเออ เออเขาอาจจะมักสไตล์แนวนี้เห็นบ่ล่ะ
อืม
คนเฮากินบ่คือกันเนี่ย มันจะแบบว่าตรงนี้
คือเฮานี่แหละเฮาก็มักเผ็ดผู้เขาเจ้าว่าบ่เผ็ดก็ว่าบ่แซ่บจังซี้นะ
อืม อืมใช่ อืม ผมว่าการเฮ็ดอาหารมัน เป็นอย่างนะเนาะ
แม่น
ส่วนใจ คนหมู่มากเป็นใจแม่นบ่ ว่าคนเฮามัน บ่คือกันเนาะ แม่นบ่ล่ะ
งามบ่ งาม
จังอ้วนมักหวานสิเฮามักเค็มจังซี้แม่นบ่ล่ะ ก็ตีกันนั่นแหละแม่นบ่โอ้
เออ
เค็มจังซี้นะ
เอาไหม
ไม่เอาก็ได้ไม่เอา ถ้ากินน้ำอิ่มเลย
นะ
อืม
อ๋อ บ่ไปกินข้าวเบิด
กินน้ำก็คืออิ่ม
ลืมพี่น้องว่าเพิ่นหน่อยแล้วแต่กินน้ำแล้วคือได้บ่กินน้ำคือแม่มันเลย
นอกจากแค่เขา
อืมแล้วกินน้ำมันก็เศร้าเลย
ตั้งแต่ก็กินเนอะ นอกจากแค่เขานะมันมันกินน้ำมันก็อิ่มนะ เพราะว่ากินเป็นคนกินน้ำหลายนะ นะ น้ำขวดนึงผมกิน น้ำ น้ำเลย กินเดียว กินสองเทียนะหมด
อืม แต่กี้เคยซื้อน้ำขวดน้อยกินเนาะ
อืม
โลหนึ่งได้ มือ
สามมื้อ
มือมือครึ่ง มือกว่า
อืม
ขวดเดียวขวดน้อยนะพี่น้องขวด
อืมกินขวดเดียวเบิดหรอก
กึดเดียว <laughs> หมด
บ่อิ่มจ้ะต้องกิน ครับแซ่บพี่น้องลองไปเฮ็ดกินมึง
นัวเขาคือกินใจเขา
มีโอกาสก็ลองไปเฮ็ดกินมึง ก็เลยว่า พี่น้องก็ไปดัดแปลงปรุงตามรสตามใจชอบของเจ้าของ สุดยอด
นิ้วรูดได้เป็นยังไง
อืมนี่รุด อืม โอเค ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้านเนาะ แม่มะลิมากินข้าวกับ
หัวไก่
ขัวไก่ครับกับ ส้มวัว
สมงัว
น้ำพริก
สายยาแคบหมูน้ำพริก
อืมได้ค่ะแซ่บตากล้องบ่ไหวแล้วตากล้องอิ่มแห้ง อิ่มไปเลยเลย ขอขอบคุณสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ฝากกด ซับสไครบ์ ให้แม่น้ำด้วยครับเด้อ
นอนหลับฝันดีทุกคนนะจ้าโชคดีทุกคน
ใกล้หวยออกกันเนอะ ครับสวัสดีครับ